แนน มึงมั่วมาก วงเรายอมรับคำวิจารณ์ไม่ถ้าเกิดว่ามัน อยู่ในหลักหรือว่า แม่งแบบรู้คนที่วิจารณ์พอรู้เรื่องบ้างนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าสองเพลงนี้ต่างกันยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่า ไอ้ท่อนฮุกที่ว่า Virgin Idol กับเพลงนี้มันเหมือนกันหรือเปล่านะเอาเพลงแรกก่อนนักการเมืองท่อน riff นะครับผมเล่น นี่คือท่อน riff นักการเมืองนะครับผมส่วนท่อน riff เพลง Fuck Off the Law นะครับ ฟังดูอาจจะคล้ายๆกันเดี๋ยวจะเล่นช้าๆให้ดู นักการเมืองก่อน ส่วนไอเพลงไอ Fuck Off the Law นะครับ นะทีนี้ ส่วน Virgin Idol ท่อนฮุกมันก็จะเล่น Virgin ส่วนไอ้ Fuck Off the Law ท่อนฮุกมันก็เล่นเหมือนเรียบนั่นแหละ จะเห็นว่าสัดส่วนเพลงมันไม่เหมือนกันเลย นะครับผมส่วนไอ้ท่อนโซโล่ หมาเนี่ยจะคิดว่า เหมือนกับท่อนฮุก Virgin Idol ก็ท่อนโซโล่เล่น Virgin Idol เล่น มันเหมือนกันตรงไหน เหมือนกันตรงไหน มั่วแค่นี้ก่อน